โหนสนามฟุตบอลวันนี้นะคะ จะขอเสนอจัดอันดับ ห้า นายทวารที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดนะคะ บนเวทีของถ้วยยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ ส่วนจะมีใครบ้างนั้น จะตรงกับที่เพื่อนๆคิดไว้กันบ้างหรือเปล่า เราจะพาไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่อันดับ ห้า นะคะ มานูเอล นอยเออร์ นะคะ เมื่อพูดถึงมานูเอล นอยเออร์ นะคะ แฟนบอลทั้งหลายก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลก สามารถตัดบอลสูงนอกกรอบเขตโทษได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ยากที่จะหาใครมาเลียนแบบได้อีกด้วยนะคะ ปัจจุบันนอยเออร์นะคะ อายุ สามสิบห้า ปี แต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นว่าฝีมือเขานั้นยังไม่แผ่วลงเลย ตามสังขารนะคะก็ยังคงทำผลงานออกมาได้โดดเด่น จนนายประตูรุ่นน้องทั้งหลายต่างก็ไม่มีใครสามารถชิงตำแหน่งนายประตูมือหนึ่งของบาเยิร์นมิวนิกไปได้ และทีมชาติเยอรมันไปได้เลยนะคะ ตลอดระยะเวลาร่วม สิบ ปีนะคะ นอยเออร์ค้าแข้งอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก เขาก็ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสาม นัดนะคะ และในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น มานูเอล นอยเออร์นะคะ ก็ยังลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เกมนะคะ สามารถเก็บคลีนชีทได้มากถึง สี่สิบแปด ครั้งเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สี่ ปีเตอร์ เช็ค ปีเตอร์ เช็คก็เป็นอีกผู้รักษาประตูนายหนึ่งนะคะ ที่มีฝีไม้ลายมือสูงติดระดับท็อปของโลกนะคะ แม้เขาจะไม่ค่อยได้รับการยกย่องมากมายเท่าไหร่นัก เท่ากับนายประตูท่านอื่นนะคะ แต่เมื่อวัดจากผลงานแล้วและความสำเร็จของเขาก็คู่ควรกับคำว่าตำนานอย่างแท้จริงเลยค่ะ ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ฤดูกาลนะคะ ที่เช็คลงเฝ้าเสาให้ทัพสิงโตน้ำเงินคราม เขาก็ถือว่าเป็นทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สี่ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย และยูโรปาลีก หนึ่ง สมัย เอ เอฟ คัพ อีก สี่ สมัยนะคะ ลีกคัพ สาม สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์ สอง สมัยนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวในระดับต้นๆของโลกนะคะ อย่างไรก็ตาม เช็คก็ได้มีช่วงเวลาระยะเวลา สี่ ปีสุดท้ายนะคะ ก่อนจะแขวนถุงมือให้กับอาร์เซนอลนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่อริร่วมมหานครลอนดอนเลยนะคะ และถ้านับรวมทุกสโมสรนั้น ปีเตอร์เช็คนะคะ ก็ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เกมนะคะ สามารถเก็บคลีนชีทได้มากสุดถึง สี่สิบเก้า ครั้งกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สามนะคะ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์นะคะ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์เนี่ย หรือเป็นคอบอลนะคะ ของบ้านเราที่จะเรียกกันติดปากว่าน้ายีราฟนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเฝ้าเสาให้ปีศาจแดงแค่ หก ซีซั่นนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จมากมายเลยทีเดียว ฟานเดอร์ซาร์นะคะ ก็มาพร้อมกับความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนเลยนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็ถือว่าสูงมาก แถมยังแขนขายาวนะคะ ช่วยเหยียดให้เขามักเซฟประตูลูกยากๆได้ในวิธีที่สำคัญอยู่เสมอนะคะ เรียกได้ว่าต่อให้ยิงคมๆเข้ามุมกริบขนาดไหนนะคะ เขาก็พร้อมที่จะบินไปปัด หรือใช้เท้าเซฟไว้ได้ทุกครั้งตลอด นอกเหนือจากร่างกายที่จะช่วยให้ได้เปรียบแล้วนะคะ ในตำแหน่งของผู้รักษาประตู เขาก็ยังมีทั้งความเก๋าของเกมนะคะ มีปฏิกิริยาที่เร็วปานสายฟ้าแลบ แถมยังสั่งผู้เล่นกองหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จึงไม่แปลกใจเลยที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากมาย และตลอดเส้นทางของเขานะคะ ฟานเดอร์ซาร์นี่นะคะ จะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปทั้งหมด เก้าสิบแปด เกมนะคะ สามารถเก็บคลีนชีทได้มากถึงสุด ห้าสิบเอ็ด ครั้งเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันดับที่สองนะคะ จิอันลุยจิ บุฟฟอนนะคะ บุฟฟอนก็สุดยอดผู้รักษาประตูระดับตำนานของโลกฟุตบอลอย่างแท้จริงนะคะ แม้เขาจะอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเฝ้าเสาเลย ปัจจุบันเขาก็พาตัวเองไปเล่นให้กับสโมสรปามา เพราะช่วงบั้นปลายของแบบนี้ความสุขทางใจก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงเส้นทางการค้าแข่งอันยาวนานของบุฟฟอนนะคะ โดยเฉพาะตอนอยู่กับยูเวนตุสนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าไม่มีใครเทียบความยิ่งใหญ่ของเขาได้เลย ในการป้องกันประตู อย่างไรก็ตามนะคะ ก็รวมไปถึงความสำเร็จที่มากมายนับไม่ถ้วน และสำหรับเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ บุฟฟอนก็ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกม และสามารถเก็บคลีนชีทไปได้ถึง ห้าสิบสอง ครั้งนะคะ ต่อมานะคะ คนสุดท้ายนะคะ อันดับที่หนึ่ง อิเคร์ คาซิยาสนะคะ อิเคร์ คาซิยาสนะคะ เป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูนะคะ ที่มีความยิ่งใหญ่มากที่สุดคนหนึ่งของโลกนะคะ เพราะผลงานของเขาเนี่ยถือว่าเป็นสูงสุดจนยากที่จะหาคนมาเทียบได้จริงๆนะคะ คาซิยาสเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่เติบโตขึ้นมาจากทีมที่เยาวชนของเรอัลมาดริดจนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เขาก็ยึดตำแหน่งตัวจริงในทัพราชันชุดขาวมาอย่างยาวนานจนถึง สิบหก ฤดูกาลด้วยกัน จนคว้าแชมป์ร่วมกันกับสโมสรได้เยอะแยะมากมาย แต่น่าเสียดายที่คาซิยาสต้องย้ายออกจากเบอร์นาบิวนะคะ ไปอยู่กับ เอ เอฟ ปอร์โตนะคะ ในลีกโปรตุเกสแบบไม่ค่อยสวยงามตามที่วาดไว้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อช่วงเวลาผ่านพ้นไปนะคะ ความเจ็บปวดของเขาก็ได้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่ดี แต่สำหรับเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ คาซิยาสลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมด้วยกัน และสามารถเก็บคลีนชีทนะคะ ได้มากที่สุดถึง ห้าสิบเก้า ครั้งนะคะ ซึ่งเป็นสถิติโลกที่ต้องจารึกของเขาไว้เลย เป็นตำนานอีกหลายทศวรรษอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการจัด ห้า อันดับนายประตูที่สามารถเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดนะคะ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ ยังไงก็ร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานโหนสนามกันด้วยนะคะ การอ่านแล้วไม่มีคำตอบ เหมือนการยิงตรงกรอบแล้วไม่เข้าประตู แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ